คีนไปเลย
ไม่ให้อีโจคีนดีมันจะได้มีหลายๆคีนไงโจจะได้เปลี่ยนข่าวมาไง
ใช่ใช่โตต้องคิดก่อน
เออเออแล้วแต่เพื่อน
เออโจคีนโจคีน โอ้ย
ปะออกกัน
ไม่มีเสียงเพลงอ่ะอุ้ยไม่ยังมึงใครออกอ่ะ
กระตุกแน่เลยรอบแรก
โอ้ยประ
1 2 4 5
เข้ามาแล้วเอาใครออกไปแล้วอ่ะ
วานประวาน
1 3 4
ออกไหม
หาย
ออกวะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมา
ฮะ
ฮะมึงหลุดไปแล้ว
ไม่
กูจะกลับมามึง
เอามาแล้วมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวมา
กลับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ไว้ใจกูเหรอ ดีเลยไป20 วิพ่อมึงตายอีเหี้ย
เหนื่อยกูเหนื่อยเลยอ่ะ
กลางอ่ะกลาง
พอแม่ดีเลยไป20 วิเลยเหรอ
พี่ขอยาทองโอเคตรงนี้แต่มันมีพิษอะ
เดี๋ยวคีนให้อ่ะเดี๋ยวคีนให้เก็บเลย
วันนี้พี่ก็เก็บไปสิ
อ้ำเลยครับ
แป๊บแป๊บแป๊บไล่ไล่นี่โย แป๊บนะ
ได้ได้
ทำละ
ไม่สะดวกทางคิดจริง
ไม่สะดวกเก็บพิษ
มีเคลีนะมีเคลีนะ
กูเหนื่อย
วิกระตัว
โอ๊ย กูค้างคีน
อ่ะสั่งก่อนสามสั่งก่อนสาม
มีคลีนมีคลีน
กูบอกว่าคีนสิ
กินเลยไหม
มันอมตะไปแล้ว
มันไม่เขาไม่ได้พูดว่าคีนหรอวะเมื่อกี้
ไม่มีใครสั่ง
บอก
อีปอนสั่งไปเลย
สั่งแล้วหนี
มีอีกป่ะไหมเอาคีนเลยครับเอาคีนเอาคีน
โอ้สั่งแม่มึงอะให้แม่มึง
เคลีละเคลีละเคลีละ
เดี๋ยวสั่งเดี๋ยว
อีห่าอีพูดไม่ยินเลย
กูไม่เห็นได้ยินเลย
โอ้ยกระตุกอ่ะ
กูได้ยิน
โอ้โห
มีคีนมีคีน
แกะฝั่งซ้ายหรือเปล่า
เอาอิ่มเลยก็ได้เอาอิ่มเลย
ๆโอเค
ทำเลยก็ได้
ทำแม่มึงสี่คูดาว16 วิ
อ่ะโอเค
แมวยังไม่พร้อมทูเลยเลยสั่งมาให้ดอก
ปีนปีนปีน
มึงลงมาก่อนมึงลงมาก่อน
มันมาแล้ว
มานี่มานี่ตามกูมา
พร้อมระทูนะ
เตรียมคีนนะ
แต่เล่นเน่จริงดอก
คีนเดี่ยวให้อยู่ปอน ล้างเออ
เอาดิ
สลับจบมา
เลย
เลิศ
แปลอยู่แล้วไม่ต้องสั่ง
โอ้โห
<laughs>
พี่นายคีนเดี่ยวแล้วนะ
มึงโดนสาดเร็วเหรอ มีแมวตรงนั้นนั่นน่ะ
แมวชุบวินซับลิงแล้วอะ
ไม่มันชุบเป็นต่างๆอ่ะ
ซับลิงสองเนี่ยสวยมากเนี่ยโจมาเอาเร็วข้างหลัง ไม่เคยเห็นใครซับลิงสวยขนาดนี้
โอ้ย มึงมันอิมสองนะดิดได้นะมึงแมวอิมสองนะเนี่ย
หมาตายหมาตาย
อีเหี้ยนั้นมันอยู่นู่นธงหน้าบ้านเขานะ
แอบฆ่าหมาอยู่
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยเนาะ
ข้ามหมายไม่สองเปล่า
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เออเขาพูดให้ฟังเฉยๆเนาะอีปูก็มีอิม
กูพูดให้ฟังเฉยๆก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออยังไม่มีใครว่าอะไรเลย
มีมาก
ขี้วีนเกินขี้วีนเกิน
โหดอ่ะ
คนสุดขี้วีนอ่ะอี
ไม่มีใครว่าอะไรอยู่
กูก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยกูก็พูดให้ฟังกูก็บรรยายให้ฟัง
โหดมากอ่ะ
บอกเฉยๆว่าเขาอิมสองเนาะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โหโมโหร้ายแท้
มันโมโหร้ายอ่ะ
โอ้ยโอ้ย เตรียมฮิว
อืม คีนเดี่ยวซิปโป้ให้หน่อยได้ไหม
โจจะขึ้นบ้านเขาเหรอ
ล็อกไม่โดน ลงมาขึ้นไปแล้ว
กูไม่เกี่ยวนะ
มาก
กูไม่เกี่ยวนะ
เลิศ
กูไม่เกี่ยวนะ
เอ็มคินครับ เอาคินครับ
ละ
โอ้ยมันคีนล่วงเวลาว่ะมันคีนล่วงเวลา
ไหวไหมล่ะ
เขาบอก
มันคีนล่วงเวลา
พี่เขาตาย
มันคีนล่วงเวลา
รู้ดีเหรอ
มึงได้นะ
อ่านเกมไง
อ่านเกมขาดเกินอ่ะ
มีคีนะคะ
น่าจะไม่ต้องแหละ เขาน่าจะ
เอออย่าเลยสั่งนะอีดอกปอน
ยังไม่
คือไม่ด่าพี่ไอ
บับชาบับชา
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
เออมึงไม่ยืนรอนะ อีดอกนี้ต้องถอดสังขารวิ่งลงมา
20 วิเลยนะกูอ่ะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอะไรอ่ะ
กูเกือบแล้วเกือบด่าไปละ
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
เออแต่มาหรอ
ไปมาสิ
ดอก
อำเลยอำเลย
ขออีรูได้ไหม
เตรียมคลีน
เตรียมอยู่เตรียมอยู่
แต้มกู1,000แล้วมึงจะเปิดหรือยัง
คลีน
โอ้ มึงกูจะให้ข่าวกูจะให้ข่าวมันตายตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูค่อยทูใหม่
ทันแล้ว อีโจจะไปวิ่งขึ้นซุปหมาสองตัวทำไมลงมาสิ
โอ้ย โอ้ย
มึงวิ่งลงมาทำไม
มีแล้วมึง
เอาคลีนเอาคลีน
รอเล่น
มันกินอยู่อ่ะ
มันคีน
เดี๋ยวแหละ
กินสิ
มีซับลิงไหม
อีควาย
โอ้รึบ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 
ล้างสิ เลิศ คิดว่า
เอาคลีนเออ
มึงเอาคีนทำไม
สั่งหาแม่หมอเสือกด้วยอีดอกโอ้โห
เอาก็เห็นคลีนวิ่งมา
ยูมเลิศเลยแหละ
เลิศมีอิมแมดเวอร์
เออมา
แมดเวอร์แมดเข้าอีเวอร์
หมาอ้ำหมดยังหมดแล้วเนาะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
แม่พ่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มึงเหรอ
พี่หมูอ่ะ
อีนี่สั่นอะไรเนี่ยอีดอก มันติงตองเหรอวะ
เออมันฟันอะไรอ่ะ
คอนอีกแล้ว
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
โอ้ย
เราก็ตายอยู่มึง
มึงก็ปึกหลายแท้มันฟันแบบนี้เหรอมึงตายอ่ะ
เอาคลีนเอา
โจดิแมว
ดินละดินละ
เฮ้ยมัน
ไอ้ละมันกูยังกูไม่เข้าใจมันไม่บัฟแค่
โอ้โหก็6,000
อีนั่น ตอแหล
ละ
ตอแหล
5,800
เอาคินดีครับ
5899
เนี่ยเลิศเลิศ
มันไล่ห้าทุกอย่างเลยอะ
ทำแหละ
อะไรเว้ย เอาตกลงไหวไม่ทำเชี่ยอะไรเลยอ่ะ
วาย จ้า
จบละ
ทงก็ไม่ได้กด
กูก็บอกอยู่ว่า มันเข้าบัฟช้าเกิน
อุ๊ย
มีอาหมามีอากูแทงกูแทงเอ้า
โอ้
ตัวเดียว
อีควายเหี้ยแกล้งเพื่อนกู
ทำตัวเหี้ย ทำตัวเหี้ย
ตัวเฮียมาก
ทำตัวเสลอแดกมาก
อีสัสก็จะแทงอมตะมาเลย
อื้อหือ
ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นไปดิสไง
เอาไอ้เหี้ยไปขึ้นบ้านเขาทำไม
ลืมไง ลืมตัว
ตอแหลเฮียขึ้นตั้งแต่ตาแรกอ่ะ ตาเนี่ยขึ้นอยู่
มามา
อ๋อตายเหรอ
อยู่ใกล้ๆกล้องเลย
โดน
เฮ้ย
โดนแกะตีธรรมดาตาย
ตายอีกแล้วเหรอ
กูบอกแล้วอีสัส
โอ้ยแค่นี้ตายอีกแล้วอ๋อตาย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 
โดนแกะตีธรรมดาตาย